ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งผักกระเฉดน้ำ เอามาปลูกไว้หลังบ้านนี่แหละ ปลูกไว้จั่งใดบุ ปลูกไปปลูกมาแผ่ บ่มีน้ำเลยครับนี่ ฝนตก ฝนตกมันก็น้ำบ่ขังหรอก แต่ว่ามันแผ่ไปเองแหม ทั้งที่มันอยู่ในน้ำเด้ โน่น เห็นยอดบ่ แผ่ไปเรื่อย ยาวไปเรื่อย แต่บ่แน่ใจนะครับว่ามันมักน้ำแท้บ่แท้นี่ ผมว่างามกว่าในน้ำอีก แต่ในน้ำยังบ่งามปานนี้ ยอดเลย แต่ละยอดแต่ใหญ่ ตะกี้มันอยู่ในสางครับ เลยเอาในไอ้เหล้ามันมาเสียบไว้ มาปลูกไว้ แตกขึ้นอย่างหลายเลยทีนี้ กินก็บ่ทัน แผ่หลายคัก พุ้น ยอดหนึ่ง ยอดบักใหญ่ อวบดีเลย ปลูกปนกับป่ากล้วยป่าหยังบ่ทั่วทีป บ่ได้ปลูก ให้มันมาพี้ดอก มันมาเอง นี่ ที่แรกก็ปลูกแต่ในนี่แหละ ในหม่งน้อยๆ นี่ แต่ก็ออกมาเอง ปลูกง่ายครับอันนี้ ปลูกถิ่มไว้ก็ได้กินละ มันจะมีอีกพันธุ์หนึ่ง นี่พันธุ์ต้น บ่แน่ใจว่ามันใหญ่ปานใด ต้นนั้นนะ ก็บ่เคยเห็นปานใด เคยได้ยินอยู่ แต่นี่มันพันธุ์นี่แหละ ในนาในห้วยเฮานี่แหละ เอามาปลูก